สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Cartier นะครับผมรุ่นนี้เลยนะครับ Cartier La Panthere นะครับผมเป็นน้ำหอมสำหรับผู้หญิงนะครับผมแล้วก็เป็นความเข้มข้นระดับ EDP นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับเปิดตัวเมื่อปี 2016 นะครับผม ตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะครับผมมันก็จะมีเป็นลายแบบ อันนี้คือ เป็นลายแบบหน้าเสือประมาณแบบเสือดำนะครับนะ จะเห็นเป็นลายเส้นเป็นแบบรูปเสือเนาะอย่างนี้ นะครับผม ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีเป็นลายเส้นข้างหลังแบบนี้นะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัว original เนี่ยเขาจะออกมารู้สึกว่า 2014 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วตัวนี้ที่เป็น Limited Edition เนี่ยก็ออกตามมาในปี 2016 นะครับ ส่วน Perfumer นะครับคือคุณ Mathilde Laurent นะครับผม ใน Top Note นะครับก็จะมี Dry Fruit นะครับก็คือเป็นผลไม้แห้งนะครับ แต่เขาไม่ได้เจาะจงมานะครับว่าเป็นผลไม้ชนิดไหน นะครับ ต่อมาก็มีสตรอเบอรี่นะครับผมแล้วก็มี rhubarb นะครับ rhubarb เนี่ยมันจะเป็นพืชในตระกูลมันจะเป็นผักชนิดหนึ่งอะครับผม มันจะมีเป็นก้านออกสีประมาณชมพูเข้มๆประมาณนี้นะครับ รสเขาบอกว่ากลิ่นมันจะให้ความ sweet คือความหวานแบบหวานอมเปรี้ยวประมาณนี้นะ ต่อมานะครับมีเบอร์กามอตแล้วก็เป็น anise ครับ anise เนี่ยภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเทียนสัตบุตรนะครับผมก็คือเป็น พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับใน middle note ก็จะมีดอกการ์ดิเนียก็คือเป็น white floral ชนิดหนึ่งนะครับผม มี rose มี orange blossom คือดอกส้มนะครับ แล้วก็ยีแรงยีแรงก็คือเป็น yellow floral ก็คือดอกกระดังงานะครับผม แล้วก็มีลูกแพรนะครับ ใน base note ก็จะมี moss นะครับผม มี musk มี leather ก็คือหนังนะครับ แล้วก็มี patchouli นะ โอเค คือเปิดมานะครับกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นของ fruity มีความหวานนะครับ แต่กลิ่นมันจะมีความโปร่งๆ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบ มีไอของมันมีกลิ่นอายของความเย็นๆขึ้นมานะครับ น่าจะเป็น patchouli ที่ขึ้นมานะครับ เป็นกลิ่นของ fruity คือกลิ่นเนี่ยดมครั้งแรกอะผมนึกถึง พวก น้ำยาอุทัยอะครับผม คือกลิ่นมันเหมือนพวก อะไรล่ะอุทัยทิพย์ใช่ไหมน้ำสีแดงๆที่เขาเอาไว้หยดใส่ในน้ำดื่มในหน้าร้อนเพื่อแก้ร้อนในประมาณนี้นะ คือกลิ่นมันมีความสดชื่น มีความ fresh เป็นกลิ่นที่ คือถ้าเราอยู่ในอากาศร้อนๆแล้วเราได้กลิ่นแบบนี้เราจะรู้สึก คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กระปรี้กระเปร่าเหรอ คือมีความรู้สึกว่าดู fresh ขึ้นมานะครับผม แล้วกลิ่นเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นกลิ่นของพวก floral ดอกไม้นะครับผม แล้วก็จะมีกลิ่นของความเป็นหนังแซงขึ้นมาเบาๆนะครับ มันไม่ใช่หนังที่กลิ่นหนักๆนะ แล้วผมเนี่ยได้กลิ่นถึงความเป็น powdery นะครับผม คือกลิ่นมันจะ นอกจากนึกถึงน้ำยาอุทัยแล้วอะผมนึกถึงพวกกลิ่นแป้งเย็นนะครับผม มันมีความคล้ายคลึงกับแป้งเย็นยี่ห้อหนึ่งอะ เป็นไม่ใช่แป้งตางูนะครับ เป็นแป้งเย็นยี่ห้อเภสัชใช่ไหม คือที่มันจะเป็น กลิ่นมาดามกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย พวกแป้งเย็นเภสัชมันจะมีกลิ่นประมาณนี้อยู่อะครับผม คือกลิ่นเนี้ยเป็น EDP นะครับผม คือติดผิวเนี่ยก็ ของผมประมาณ 7 นะครับ 7-8 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ กลิ่นเนี่ย มันจะ นึกถึงผู้หญิงที่เป็น ผู้หญิงที่มีอายุหน่อยอะครับ อาจจะ 30 ไปปลาย 40 ไปจนถึง 50 นะครับ กลิ่นนี้นะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถใส่ไปทำงานได้ นะครับ ใส่ทำงานหน้าร้อนได้ ใส่ไปออกงานได้ ใส่กลางคืนก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ ออกงานกลางคืนได้เลยนะ คือถ้าเราตัดแบบมโนภาพของความเป็นน้ำยาอุทัยหรือว่าแป้งเย็นเภสัชที่ผมบอกไปอ่ะ คือกลิ่นมันหอมนะ แล้วกลิ่นมันดูแบบ มีความ หรูหราดูดีมีระดับประมาณหนึ่งนะครับ นะ คือนึกถึงแบบผู้หญิงแบบ ประมาณแบบคุณนายแบบ มาดามหรืออะไรประมาณนี้ คือกลิ่นแบบดูเป็นผู้หญิงที่อยู่แบบ ในไฮโซประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยพอผมฉีดไปนะครับ กลิ่นที่ติดผิวผมไปเป็น skin scent นะ มันจะเป็นกลิ่นแป้ง เป็นกลิ่นแป้งแบบแป้งหอมๆ คือแบบคล้ายๆแป้งเย็นเภสัชนั่นแหละนะครับผม ประมาณนั้นนะ ครับผมก็อย่างที่บอกครับคือมันอาจจะ ไม่ได้เหมาะกับเด็กเท่าไหร่นะเพราะว่ามันดูมีอายุนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยผมก็เคยฉีดไปนะครับแล้วก็มีคนทักด้วยนะว่ามันหอมดีนะครับผม ก็ถามว่าผู้ชายฉีดได้ไหมตัวนี้เนี่ย ผมว่าได้นะแต่อาจจะไม่ได้แบบ ดูแบบ เป็นมัสคูลีนอะไรขนาดนั้นนะอาจจะเป็นแบบ ใส่แบบ ไป ยังไงล่ะเป็นกิจกรรมที่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลิ่นมันอย่างที่บอกคือมันเป็นกลิ่นของพวกมีความเป็น powdery แป้งๆแบบแป้งเย็นอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าแบบ ใส่สูทก็อาจจะ ดูแปลกๆหน่อยนะ คือถ้าใส่สูทไปทำงานเนี่ยอาจจะแบบเน้นเป็นน้ำหอมที่แบบกลิ่นแบบ ดูยังไงล่ะ ดูไปทางน้ำหอมผู้ชายทางนั้นจะดีกว่านะครับถ้ากลิ่นเนี่ยถ้าผู้ชายฉีดก็อย่างแบบที่ผมฉีดก็คือฉีดไปเดินห้างออกไปทานข้าวอะไรประมาณนี้ นะครับผมแต่สำหรับผู้หญิงฉีดเนี่ยก็คือเหมาะมากเลยนะครับถ้าแบบคุณไปออกงานแล้วใส่แบบ ชุดราตรีชุดอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับก็ นั่นคือของ Cartier เนี่ย บอกก่อนว่าในเคาน์เตอร์ตามห้างเนี่ยผมไม่เห็นนะว่ามีแบรนด์นี้วางอยู่แต่ตัวเนี้ย ผมสั่งออนไลน์มานะครับผมแล้ว ผมเพิ่งมารู้ว่าที่ King Power เนี่ยมันมีแบรนด์นี้วางที่เคาน์เตอร์ของเขาอยู่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ราคาเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นที่ King Power ขายเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ 3,000 ปลายๆหรือยังไงเนี่ยครับ แล้วก็เป็นสินค้าแบบ non duty free ด้วยนะคือตอนนี้ที่ King Power ครับบอกก่อนว่ามันจะมีสินค้าประเภทพวก duty free กับ non duty free เนาะพวกมันจะเป็นออกเป็นป้ายฟ้าป้ายขาวอะไรประมาณนี้นะครับผมคือไม่จำเป็นต้องมีไฟล์บินก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมเพราะว่าคือมันด้วยสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับผมถ้าจะให้มีไฟล์บินแล้วมาซื้อเนี่ยคือก็คงแบบ น้อยนะครับแล้วตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยคนก็ค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ นะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดน่าจะ จำได้ว่าผมไป King Power ช่วงนั้นที่ไปดูน้ำหอมมาน่าจะสักช่วงปลายปลายปีนะครับคนก็ยังน้อยอยู่นะ แล้วก็คือถ้าเป็น ซื้อแบบไม่มีไฟล์บินส่วนมากเนี่ย คือเท่าที่ผมรู้ตอนนี้คือมันจะเป็น ซื้อแบบ Home Delivery คือคุณไปซื้อที่ King Power ใช่ไหมล่ะแต่ว่า คุณอาจจะไม่ได้ของ แบบกลับมาเลยเหมือนเราแบบซื้อตามห้างเข้าใจปะคือคุณจะต้องแบบรอให้ทาง King Power เนี่ยส่งสินค้ามาให้คุณที่บ้านเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่ในแคมเปญของ Home Delivery อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือก็เหมือนเวลาเราสั่งในออนไลน์ทางเว็บไซต์เขานั่นแหละเขาจะส่ง Delivery มาให้เรา ประมาณนั้นนะ แต่ค่าส่งก็ไม่มีนะรู้สึกจะส่งฟรีนะครับผม ก็น้ำหอม King Power ก็มีแบรนด์ที่แบบที่ตามเคาน์เตอร์ในห้างไม่มีก็หลายแบรนด์อยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าต่อให้เป็น non duty free เขาก็ราคาถูกกว่า ในห้างนะครับผม แล้วถ้าเป็นสมาชิกเขาก็จะมีส่วนลดลงไปอีกด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้มาโฆษณาให้เขาอะนะครับ แต่ว่าก็คือบอกแหล่งที่แบบ ไว้ใจได้แล้วก็แบบ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากทักอะไรอะนะครับผม ก็กลิ่นนี้เนี่ยสรุปก็คือผมก็ชอบนะครับผมแล้วก็ ฉีดแบบในวันสบายๆเลยนะครับ แต่ขวดมันเนี่ยมันดูหรูหรา มันดูแบบดูแพงใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้แบบใส่ไปออกงานอะไรแบบหรูๆอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า วิถีชีวิตผมก็แบบไม่ได้แบบไปออกงานอะไรแบบนั้นอยู่แล้วอะเนาะ ก็ส่วนมากจะใส่แบบ ออกไปทานข้าววันสบายๆ นะครับผมประมาณนี้มากกว่า นะครับ ก็ส่วนใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองกันได้นะครับที่ King Power นะ อันนี้ผมได้มาที่รางน้ำนะครับผม ราคาก็อย่างที่บอกคือ 3,000 ปลายๆนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ